วัสดีครับทุกท่าน <laughs> วันนี้เราอยู่กับ เอ่อ ใครครับ โอ้ย กด กดเปิดเกมไม่ติด อืม ฮัลโหล
อยู่กับบุ๊ทครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญใหม่นะครับ ขอ
แขกรับเชิญ
สวัสดีคุณตันต้าหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นั่นแหละ วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรครับ ใครก็ได้ช่วยบอกที โอ๊ยตาย
พับจี
อืม
Mobile
ฟรีไฟ
ใช่ ความจริงนะครับ เรามาเล่นรอโฮมโอะปะไปเพื่อนลุงไหนโพชิงกิ
ลงไหนลงไหน
บุชช่วยบอกทีว่าโดดร่มแล้ว
อยู่บนเครื่อง
โอ้โหอีกแล้วคอม
ยังอยู่บนเครื่องเลย
เอาอีกแล้ว
ตามตันต้าไปดีกว่าตันต้านะครับ
ตันต้า
เขาเป็นไอ้นี่
ตันต้ายังไม่ขึ้นเครื่อง
เขาอ้าวเหรอ
ตันต้ายังไม่ขึ้นเครื่อง
แต่มันก็บอกแต่มันก็บอกว่าอยู่ในเครื่องแล้วนะ
ตกเครื่อง มันยังไม่โหลดเข้าเกม
<laughs> แดะแซดบอย
ลงลงท้ายๆหน่อย
บุดบุดโดดดิบุดโดด เดี๋ยวกูตาม
อืมอืมอืม
ตันต้าครับ มีประสบการณ์ทหารของจริง ใช่ไหม
เข้าใจเดี๋ยวเล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวลองลองออกแล้วลองรีเกมมาเข้าใหม่มาเชื่อมต่อให้กลางใหม่ มั้ง
เหลือกันอยู่เก้าคนบนเครื่อง ผมนะครับ เกลียดเกม Battle Royale สุดๆเลย <laughs> เพราะว่าเล่นทีไรไม่เคยชนะ เออ
ไม่เคยเหมือนกัน
เนี่ยบุ๊ทมึงบอกว่า PUBG อ่ะยากใช่ไหม มึงลองไปเล่น Fortnite ดูเว้ย เชื่อกู <laughs> มึงจะ <laughs> ความยากของมึงเนี่ยจะเปลี่ยนไปทันที
ไม่สร้างบ้านอะยิงยิงอย่างเดียวอะที่รู้อะ เล่น Fortnite อะ
เออ
ไม่ทัน
Fortnite มันเล่นกันโหดมากนะเอาจริง
อืม
เฮ้ย อันนี้นะครับตันต้า มันขึ้นว่า disconnect ไปแล้ว
ตันต้า เอ เอฟ เค อ่ะ เด็กไม่ดีว่ะ
report report report
เออคีย์บอร์ด
มันกดดูของไง เอานี่ไง คาเก้าแปด วาวา แล้วก็มีคา โอ้โห บูทกูเจอคาเก้าแปดสามอันติดกัน
เอ้ยอย่าไปเอาอย่าไปเอา
ทำไมมันเหมือนคนมาทิ้งปืนไว้เลยวะ เนี่ยมันมีปืนสามสี่กระบอกอยู่เต็มไปหมดเลยอะ นี่ไงกระเป๋า เย
เฮ้ย้ เกาะสาม เกินไปละ
เฮ้ย นี่อะไรอะ อะไรวะ อี เอ็ม ที เกียร์ คืออะไรอะ นี่ครับผมเพิ่งทำผมเพิ่งเล่น tutorial เสร็จผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> วุฒอะไรคือ อี เอ็ม ที เกียร์วะ
ตอน ต้องไปเห็นกับตาว่ะลืมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอ็ม เค เฮ้ย เอ็ม เค สิบสองว่ะเอาเว้ย ใช้กระสุนอะไรอะเช็คได้ไหมเนี่ย ห้าจุดห้าหก ผมนะครับมีประสบการณ์ปืนมันนิดเดียว เราเราก็มีกันหมดนิดเดียวนี่เพราะใช่ไหมไปรอดอมาเออ
ใช่
อันนี้มันเหมือนแบบ PUBG Mobile ใช่ไหมบุ๊ทที่มันแบบมันจะมีเป็นสัญลักษณ์กระสุนขึ้นตรงแผนที่อ่ะ
ผมขึ้นตรงแผนที่
เวลาแบบเวลาแบบมีคนยิงกันอ่ะมันจะแบบมีกระสุนโผล่ขึ้นมา
หมายความว่าไงวะ ไม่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 
อ่ะไม่มีเหรอ
อันนั้นมันอันนั้นมันระดับเด็กเด็กน้อย
<laughs> คืออยากเล่นแบบ first person mode อ่ะ first person สนุก
อืมจริง
มันแบบมันเล่นเหมือน เอ พี เอส ดีแล้วถ้าเกิดใครเคยดูคลิป Valorant ผมนะครับคุณก็จะรู้ว่าผมเก่ง
แบบ จริงดี
เอ พี เอส ขนาดไหน <laughs> นั้นข้างบน กด X เป็นเก็บ โอ้โห น่าจะหนักมากเลยเนี่ย ใครไม่รู้ครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยไปรอดออ่ะ ถ้าคุณแบกเงี้ย <laughs> แค่ผม <laughs> ถามถามบุ๊ทดูนะครับ แบกปืนหนึ่งกระบอกไปไงบุ๊ท
คือแบบ มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้า กระเป๋ามัน มันมีคุณภาพอะ
<laughs>
กระเป๋ามันไม่มีคุณภาพ
เห็นด้วยสุดๆ
บางคนกระเป๋าขาดไปแล้วแต่แรกที่ได้มา
ผมนะครับทำกระติกน้ำตัวเองหาย แล้วก็ขโมยของคนอื่นมาใช้ มันกดถืออาวุธมีเรียงไงเลขสี่ อือ อือ Fortnite อุ้ย นี่ครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่น PUBG ในโทรศัพท์ก็จะรู้ว่า ช่วงเวลานี้สนุกมาก รอวงบีบ
ใครยิงกันอ่ะ
ได้ยินด้วยเหรอ
มีคนยิงกัน
เออได้ยินได้ยินได้ยิน มันยิงทันต้าอยู่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
Restricting play area ทำไมวะ เฮ้ยยังไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
ได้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 
ใต้ใต้เห็นหอเห็นหอด้านไอ้นี่ว่า north west อะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นน่ะมีอยู่คนหนึ่งมั้ง
นับหนึ่งสองสามนะได้ยิงนะ
นั่นน่ะใต้ต้นไม้อะ
หนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้วตรงเสาอะตรงเสา
เออเสาก็มีเสาก็มี
มีคน
ยิงเลย
เอาไงหลี
รอกันรอกันรอ
ยิงยิงคนต้นไม้ก่อนแล้วกัน
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยรถยิงรถ
เฮ้ยเฮ้ยล่าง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 
ไม่ยิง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 มันไม่เห็นเราถอยไปถอยไปถอยไป
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงมันเห็นมันเห็นกูว่ามันเห็นแล้วล่ะ
ไปช่างมันช่างมันช่างมัน เอายิงในต้นไม้ก่อน เพราะต้นไม้ล้ม ยิงในคนที่อยู่ ตรงเสา
เสาเหรอเสาเหรอมาหนึ่ง โอ้โหเอาว่ะ อึ้ง เวลายิงมันจะมีแท็กขึ้นป่าวะ
แต่ว่าเลือดมันพุ่ง มันย่อมเหรอ
มันล้มอยู่หรือเปล่านะ เฮ้ยมันหนีมันออกมามันออกมามันออกมา
ไม่ไม่
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มันไม่เห็นเรา
โหยไม่แม่นเลย อือ
ไอ้คนที่ขับรถมาเมื่อกี้มันอยู่ข้างเราเปล่าวะ
โดนมาไหมเนี่ย เฮ้ยโดนโดนล้ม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 
ไอ้โดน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 
<laughs> เอาว่ะยิงโดนสักที
ล้มล้มล้มเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ไปหนึ่งไปหนึ่งสามสามสามล้มต้องต้องสามล้มต้องสาม
ไปปะลองปะ
กลัวกลัวเราไปกันเถอะไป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 กันดีกว่า
บวกมันเลยไหม
ไม่ใช่มันดักเรารอรอเราอยู่นะ
มันด่าเหรอมันมันมันทำเหมือนไม่เห็นเราเลยวะ
ไม่มันลงรถ
มีคนอยู่บนรถปะ
มันลงรถไปหรือเปล่า
ระวังนะเว้ยอาจจะเนียนอยู่
มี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  มันมันนั่งอยู่อะ ไม่ลงจากรถเลยวะ ตายไหม
อะไร
ตายไหม
เข้าห้องน้ำเหรอ อะไรวะ
<laughs> เอา
เฮ้ยอู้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 ของเต็มเลยของเต็มเลยของเต็มเลย
โอ้โห
แต่มัน มันอยู่
ไอ้บูทวงอยู่ข้างหลังแล้ว
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของไอ้นี่เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้โห อืม
สวยละเพื่อนเพื่อนเพื่อนรถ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 
ขึ้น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 ไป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 เดินอยู่เดินอยู่อืม มีน้ำมันไหมมีน้ำมันไหม
ปั๊ม ปั๊มปั๊มยาปั๊มยากันก็ได้
มันกดใช้ยาไงวะ
กดแท็บกดแท็บแล้วก็กดคลิกขวา
อ๋อคลิกขวา ไปเร็ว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 ออกจากที่นี่ออกจากที่นี่ โอ้ย
เดี๋ยวนะ สะพานอยู่ข้างบน
อ้าวตายดิอย่างเงี้ย
อร่อย
โอ้ ย
โอ้โห
ก็กิ้งจะตายกว่าเดิมอีกเนี่ย
โอ้ โห
โอ้ยบุตมึงยัดยากันยัดยากันยัดยากันยัดยาก่อน
แน่นอนตายแน่นอน
<laughs> เขาบอกอยู่ข้างหน้า เลี้ยวอะไรหรอวะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออ กูเนี่ยจะตายแล้วแป๊บนึง
ไม่ PUBG หรอ
จีครับจี
เร็วขึ้นไป <laughs> ขอร้อง
ป่วยแล้ว
โอ้บุตดูเลือดกูดิ
เพื่อนมันอยู่ข้างเรา
โอ้ รีเลือด
มัน ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับไม่ยุ่งละ
โอ้โดนยิง
ขอโทษ เย้เย้หนูแล้วจ้ะว่ารัก หนูก็จะ
โอ้ยบุตใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับทุกคน Fast and Furious สิบ ไอ้บุตรรถจะระเบิด รถจะระเบิด ที่สี่เลยนะ อยู่ไหนกันนะ ลงเมืองเนี้ยนะ ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วจะโดนยิงตายเลยนะ
ได้แล้ว
ไม่โดนมีแต่ไก่เนี่ยโอ้ไม่ได้เก่งกันหรอก
เออได้ที่หนึ่งแล้วบอกเลย
โอ้ สี่สาม
กลัวจะเป็นแบบในคลิป
อะไรไงวะ
สี่สี่คนเลย
วาโลอ่ะที่แบบ
อุ้ยตาเดียววะมันยากเหรอ
เอ้ยบุ๊ทตรงบุ๊ทสี่คนเลยนะ
หลายตี้อยู่หลายตี้อยู่หลายตี้อยู่
โอ้โหเห็นละสองสาม
เออหลอยอย่าลืมเซ็นเซอร์เสียงแล้วนะเดี๋ยว
โอ้โหเต็มเลย
ปิดหน่อยละกัน
กูเลิกเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์คำหยาบมากี่กี่ episode แล้วเนี่ยตัดครับ
อืม
ขาเก้า
เป็น
อย่าลืม
แปด
เพื่อนกัน
เอ่อ เอ่อเซ็นเซอร์เสียงให้หน่อยโอเค
เอามาทำไมเนี่ย
นี่กูมาเล่น Maze Runner โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
เอ้ยปืนพกอะใจเย็นเถอะ
ยิง ยิงอ๋อ โดนยิงเราโดนยิงข้างบนไม่มีปืนเลยเหรอ
กำลังวิ่งไปประเด็นกำลังวิ่งไป
ใช่ไม่มีแล้ว
แล้ววงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหทุกคนวงอยู่คนละฟากกับที่ที่เราอยู่เลย
อ้าวขึ้นมาทำไมเนี่ย เราเจอคนเต็มเลยว่ะ
โอ้มีปืนกลวะ
เฮ้ยหยิบขึ้นมาสิเออ
มีอาร์คให้เอาปะอาร์คอยู่เนี่ย
เข้ายาทำไมวะ
อาร์คอาร์คอาร์คอยู่นี่
เฮ้ยข้างในมีคน
เฮ้ย กูเจอแล้วเฮ้ยเพื่อนกูเจอปืนโคก
เนี่ย ปืนพก
เอ อปืนโค้ก
เอ้ย
โอ้ยทอมมี่กันว่ะ
ผมช่วยยิงหน่อยคน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไปช่วย reload reload
เพื่อนเออเออ เราโดนยิงเราโดนยิงอ่ะเราโดนยิงอ่ะ
ช่างมันไม่มีสโคป
เจ็บมากนะเจ็บมากนะเจ็บเจ็บ
เออ
ชิบหายละ
เจ็บเจ็บ
แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นกำลังไปช่วย
มอซิมไปใช้ไหม ใช้ไม่เป็นวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงเรามีคนอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ย แลกกับอาร์คปะล่ะ
อะเดี๋ยวดิ
เอาไปเอาไป
เอามา
พี่พุทธกูกำลังจะตาย
อ่า
ขับแล้ว
โอ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีปืนด้วย
อยู่ข้างใต้
นั่นเนี่ย
คือไม่มีกระสุนให้เหรอ
นั่นนะเออ
แป๊บนึงแป๊บนึงพุทธเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยกูมี
มีมีมีเอา
ไม่ครับไม่ครับ
ทอมมี่กันอยู่สามสิบนัด
คนละครึ่งคนละครึ่ง
โอเค ปล่อยให้มันหนีจริงเหรอ
เราแอบอยู่เราแอบอยู่
ไปก่อนไปก่อน
มันไล่อยู่เปล่า
อุ้ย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 
มัน
ใจเย็ ครับพี่
ไม่เล่นกับไก่เนาะ
มามามาเดินมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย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 
รอมันเดินมา
เดี๋ยวตามมา
ว้าวกอด
สวยมากเพื่อนสวยมากเพื่อน
ดูเลือดกูสิ
มันลงไหม
เฮ้ย
ผมมีเกาะสอง
โอ้ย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 ขวาขวาพุทธขวาขวาข้างหน้ามึงอะระวัง
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อยู่ไหน
กู
แป๊บนึง
มาให้หน่อย
กูจะตายแล้ว
จะช้าปะล่ะ
มาเขียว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 
ช้าเลยเหรอ
ชาร์จเลยชาร์จเลยมีตัวเดียวมีตัวเดียว
โอเค
เออเออโฮมันมีคนนึงกูน็อกเอาไว้อะมันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์สักตู้นึงอะ ไม่รู้มันฟื้นหรือยัง ว้าวว้าวว้าว god
มาถามมา
ว้าว
ในผมมีในผมมีใน
ดักอยู่ดักอยู่มาร์กคนไหนอะมาร์กอะ
อ้าวเนี่ยมันตายแล้ว โอ้ god เฮ้ยนั่นน่ะข้างหน้าข้างหน้าเมื่อกี้มันยิง
เขากลาง เฮ้ยอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าช่วยหน่อยครับ
ไม่มีมุมยิงอะเพื่อนยิงไม่ได้ไม่มีมุม
มันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้วมันนัดเดียวนัดเดียว
เออ
สวย
เออ
ปะ
กระจอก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 ได้ยังไงมึงอะ
เอ Flash hider แป๊บหนึ่งโอเคไป
วิ่งเข้าวงครับวงบีบแล้วครับ
โอ้เพิ่งเห็น
โอ้โหสวยนะครับ
รอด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 
ไปไปไปเราต้องรอดเว้ย
ห้องกับปลาด้วยด้วย
เราเราต้องรอดเว้ย เราต้องรอด
ใครขับอะ
เอาไปเลยตันต้า
ไปเลยดันต้าโชว์วิธีการขับรถจี๊ป
ไปเลย
ขวา
มา อ่ะเอาขวาขวา
ขวาขวาขวา
โก้ดูก่อนขวาขวาเหรอ
ขวาเพื่อนขวา ขวา
นะ
โอ้ยแยกกันเดี๋ยวก็ตายหรอกนะ
ไม่ไม่กูว่าจะตายอยู่แล้วแหละแม่งดูวงบีบเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยขับรถตรงๆดิขับรถตรงๆดิ
สงสัยคนขับน่ากำลังจะตายอ่ะเพื่อนคนขับอ่ะ <laughs> ดูเรือที
แล้ว มันสองบ้านนี้แต่บ้านนี้ไม่เปล่า
เฮ้
เจอแล้วเจอแล้ว
ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ร้อยห้าร้อยห้าร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
นอตนอต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนใกล้ๆเรา
ข้างหลังข้างหลัง
ยิงเรา
รวมรวมรวมบ้านก่อนรวมบ้านก่อนขึ้นมารวมกันรวมกัน
ข้างบนชั้นบนอ่ะ
มาเข้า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 มา ไหนไหนไหน
มารวมกันไว้รวมไว้บุกขึ้นมา
ยิงโดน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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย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 
ที่ไหนอะ
ตรงแถวนอตอ่ะ นั่นนั่นน่ะ
ปาไฟใส่ละ เป็นปืนคออ๋อ
มันไม่ใช่ปืนกลนะมันเป็น
มันเป็นปืนเซมิอ่ะ
เฮ้ยเราเจอคนเราเจอคน
อะไรตรงนั้น
โอ้ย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 ติดการจราจร
มา
ลง
ติดขัด
มาร์กกดมาร์กไงอ่ะ
มาลงมาลงมา
แต่ตากูว่าเราทิ้งปืน
ต้องไปแล้ว
ไหนนะ
คกไว้เถอะ
ร้อยหกห้าเหรอ
ไม่มันตายแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจ
เฮ้ย มีปืนพกอ่ะ
ร้อยร้อยเก็บไงร้อยร้อยร้อยเก็บ
ไม่ไม่ช่างมันปล่อยมันไว้
โอ้
เดี๋ยวมันก็โดน
เฮ้ยทำไมมันดูยิง
เอ้ยร้อยมัน
วงบีบอ่ะ
โหดจังเลย
มันต้องใช้อนาคต
มันไม่มีใครใช้หรอก
เราใช้มาเดี๋ยวใช้มาเก็บมาเก็บมา
เอา ตันต้าจะใช้เหรอ
หลอย เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวใช้
ไม่ตันต้าเก็บไปดิ
หลอยไปพกปืนคกมา เออเอามา
ไม่กูออกมา
กลับมาก่อน
ตันต้ากู
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีรถขับอยู่
กูต้ากูมาแล้ว
กลับมาก่อนหลอยเร็ว
เห็นข้างหน้ามีรถขับ
หลอยมันเสียของ
ไม่ตันต้าหยิบมาดิ
ขับไปฝั่งนู้น
ไปบ้านนี้ไปบ้านนี้ทุกคนทุกคนมาบ้านนี้มาบ้านนี้
ตันต้าหยิบได้คนตันต้าหยิบได้ไม่ใช่เหรอ
mark เขียว mark เขียว
เจอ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 
mark เขียว
โอเคโอเค
มาขี้มามาขี้มารถข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอเค
มาข้างไหนติดเท่าไหร่ติดเท่าไหร่บ้านข้างหน้าติดเท่าไหร่บ้าน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีคนขับรถมา
ไหนวะ
เห็นปะ ขับรถมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นได้แล้วข้างหน้าข้างหน้า ติดเท่าไหร่มาให้หน่อยมันมันอยู่แผนที่เท่าไหร่วะ
มก
มันหยิบไม่ได้อะ
เอ้ยมันชนเรามันจะชนเรามันจะชนเรา
ประมาณกี่เมตรประมาณกี่เมตร
เอานี่ไงได้แล้วได้แล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้าเรา มันมันเข้าไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
วางลอยวางก่อนดีปืนโค้งลอยวาง
เอ้ยวิ่งวิ่งม้าเขียวก่อนวิ่งไปม้าเขียวก่อนไหม
เออวิ่งมาเขียวก่อนมาเขียวก่อน
ไปไปก่อนไปก่อน
มันจะหันรถกลับมาชนเราดิ
ไปก่อน ไม่ วงจะบีบสิบสี่ไปแล้วนะ
หาหาต้นไม้หาต้นไม้
ไปเถอะ
ทิ้งปืนทำไมทิ้งปืนทำไมวะเพื่อน
อ้าวกูทิ้งปืนไปเหรอ
นิด
ลอยลอยวิ่งไปเก็บปืนโค้งลอยวิ่งไปเก็บปืนโค้ง
รถมาอีกนิด
ตันต้ากูไม่มีปืนกูอาการหนักกว่ามึง
เอาเดี๋ยวไปเก็บเองก็ได้มา เอาลูกซองมาใช้ก่อนเอาลูกซองมาใช้ก่อนมา
โอเคมี ยู เอ็ม พี อยู่มี ยู เอ็ม พีอยู่ไม่เป็นไรมี
แต่ละคนว่ะ
ยูเอ็ม พี มี ยู เอ็ม พี อยู่
ผมมาให้หน่อยดิประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อมาตาม ตามผมมานะ
หมู่บ้านอ่ะ
หมู่บ้านนี่
ให้กูเก็บคืนโคกนะ
mark สี่ mark สี่ mark สี่ mark สี่
โอ้โหแล้วอ้าว
เราเล่นขอบวงได้นะเราเล่นขอบวงได้นะ
โอ้โหแรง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 เดี๋ยวก่อน
ได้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  แรงดิแรงดิ
แรงแรงออกจากที่นี่ก่อน
เอ้ยใครมียาใหญ่บ้างขอหน่อยหลอดมีไหนคิดปะ
มีครับ
ไม่มีเลย
มีแต่ยาเล็กอะ เหลืออยู่สองอัน
เออเออเอามาให้เราหน่อยได้เอา
ต้องปั๊มยาเล็กก่อนอ่ะ
เอายาเล็กมาให้เราหน่อย
อันนี้เราเราเราทิ้งตรงนี้ลงทิ้งตรงนี้
เรามี เรามี
ยา
อ่าเอาไปก่อน
ยาเล็กอยู่
ตาไปก่อน
First kit first kit first aid ดิ first kit
ใช้แค่นั้นไปก่อนดีกว่าไม่มีดีกว่าไม่มีดีกว่าไม่มี
โคตรยากโคตรแบบยากคนเลยรักกับหลอย
ผมผมติ๊กไปแล้วอะเห็นป่ะเห็นป่ะที่ติ๊กอะ mark เขียว mark เขียวติ๊ก mark เขียว
โอเคโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยววิ่งเข้าก่อน
วิ่งไปกัน
เฮ้ยมีคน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 
เราจะโดนสอยระหว่างทางหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
คนเห็นปะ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 เออ
มันอยู่หน้าอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้น ยิงแล้วปะยิงแล้วปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงปะ
เออหนึ่งสอง
อ๋อ
สาม
ตันต้ามึงก็อุตส่าห์ไปเก็บปืนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโฮมโดนยิงโฮมโดนยิง
อุ้ยเหี้ยกูโดน
ถอยมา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 
ไอ้
โอ้เห็นแล้วเห็น
ตรงไหนตรงไหน
ควาย
แล้วโอ้โห
ตรงไหน
ยิงกูไม่โดนไอ้โง่
หลอย มีที่กำบังเลย
ไม่เราจะ
โอ้มันยิงเรามันยิงเรา
โอ้ยโอ้ยโดนยิง ว้า โอ้
คือแล้วเพจอัพเพจดาว
ผมปาระเบิด ตรงใกล้ๆปุ่มปุ่ม instant อะปุ่ม delete อะอุ้ยเหี้ยหลัง
คีย์บอร์ดอะที่มันเขียนโฮมอะเห็นปะ
ที่เจ็ดว่ะ อาหารนั้นก็เหลือเฟือแล้ว เห็นแล้วแบบ
ถ้ามันโดนอ่ะ
มันคนอื่นยิงแล้วมันเท่ดีโอ้โห เอารวมยากเลยวะ
กูแม่งตาเมื่อกี้แม่งตายอนาถมากเลยแทนที่จะแบบ <laughs> ค่อยๆเดินเข้าไป
ลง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 ชั้นสูงไหมตึกสูงตึกสูง
ไม่ไม่บ้านบ้านเราบ้านเราไม่มีใครบ้านเราไม่มีใคร
โอ้โหเพื่อนเอ๋ย
ไปเวรแล้ว
บันไดบันได
ข้างนอกนี่แม่งมีเป็นสิบตัวเลย
แต่ว่าข้างนอกไปเยอะมากอุ้ยเอดับแจมด้วย
ไม่ไม่รู้หลอยหลอยวิ่งวิ่งมารวมตัวกันหลอยวิ่งมา
วันนึงวันนึงเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา เดี๋ยวกูไปหาไม่นึงดันด้าเดี๋ยวกูไปหา กูว่ากูน่าจะโดนไล่ต่อยตายอ่ะ
ได้ได้วิ่งมาตึกเราวิ่งมาตึกเรา เรามีแฉลงเอาไปตีหัวมันแทนได้ปะ
กูมี
เพื่อ
smoke grenade เอาฟาดหน้ามัน
มีแฟดอะ
<laughs> อุ้ยเจอ เอ เค <laughs> มา
เฮ้ย
ใช้เลยใช้เลย
อ๋อ อุ้ยตกใจเกือบยิงกันหล่อยแล้ว
โอ้
อ้าว เมื่อกี้โฮมเหรอ
เออรออะไรอะ
ฮ่าลูกซองอุ่นใจ
มีลูกซอง
เฮ้ย
อุ้ยอันต้ากูเจอปืนคก
เฮ้ยเฮ้ยบอมไม่มีปืนนะไม่มี
เจอใบสั้นด้วยเอาว่ะ
อ่า
ไป อ๋อ
Reloading Reloading เสร็จละ
โอ้มันมีตู้กดน้ำด้วยเหรอ
ใช่ ตู้น้ำไหนวะ
ใช่ก็คือคนน้ำไหนวะ คืออะไรวะ
กู
มันกดแล้วมีของมาให้อ่ะ
อันต้าอยู่หลังมึงอ่ะ
ใช่เหรอมีด้วยเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นอะ
โอ้โหกูเจอกระป๋องน้ำสองอันเลยว่ะ
โอ้ปืนพกเต็มเลย หวานมีกี่ลูกปืนพกอ่ะ
ฮะกูไม่ได้หยิบไปสักอันไงกูถึงบอกให้มึงรู้
ไอ้เหี้ย มาเอาใส่กระเป๋ามาละพร้อมใช้งาน หลอยหลอยมีกี่ลูกได้หยิบมาปะ
ฮะ ใครยิงกันอะถามก่อน แล้วดูวงโอ้โห ไหนดูเอ้ยวงก็ไม่ได้ห่างเท่าไหร่นี่หว่า สองนาทีเพื่อนออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าไหมไม่งั้นเดี๋ยวโดนบีบ
มามา
ล่วงหน้าเกมอีก เอ้ยดันต้าอย่าลั่นปืนเล่นดิ
โอ้บ้านนี้แม่งโคตรน่าอยู่เลย
อยู่ไม่ได้นะ
อุ้ยตัวยิงตาย เออ
เอาโฮมอยู่ไหนอะชิบหายละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยรอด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 วิ่งเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่โหผมจะตายแล้ว
กดเลย
โอ้ ไม่ ไม่ลุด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 
อะไรอะ อะไรอะตันต้าทำไมตันต้าไม่กดชุบอะ
ทำไมกูยิงเก้าอี้วะ
ไม่ได้เก่ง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 
โอ้โอ้อยู่นี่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 
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เก่ง เพื่อนกูตายกันหมดแล้ว
เราเราเรา
ตอนนี้ไม่นับหลอยหลอยตอนนี้ไม่นับ
รู้
ตัดครับไม่มีไม่มีใครรู้เรื่องโอเคตานี้ไม่มีใครรู้เรื่อง อันนี้ตาสุดท้ายแล้วพอแล้ว
ลุ้นไหมมีลุ้นกับโปชิงกิอะ
จะลุ้นปะล่ะ
อัน
จะลุ้นวะล่ะ
โดดแบบไม่กะเอาแชมป์ใช่ไหม
เอ้า
ตะ
ก็ถ้า
เอาจริงถ้า
ครูไม่ได้เหรอ
สมมติเรา
ถ้าจะลงชิถ้าจะลงโพชิงกิกูว่าเราปิดคลิปเลยก็ได้นะจริง
เราเคลียร์ได้ทั้งเมืองเราก็ใช่แชมป์ <laughs>
มัน
เฮ้ยอันนี้เอาหมดอ๋อเก็บปืนสั้น
ทำไมไม่เจอปืนเลยวะ
ก็มันเป็นซากปรักหักพังอ่ะเพื่อนมึงคิดว่าใครจะเอาปืนมาซ่อนให้โชคเฮ้ยกูเจอ
ลูกซองอ่ะได้ปะ ไม่มี
เอ เค มันเป็นซากปรักหักพังอ่ะเพื่อนมึงคิดว่าใครจะเอาปืนมาซ่อนให้
ลูกซองอ่ะได้ปะ ไม่มี
อันเนี้ยไบซัน
เฮ้ย เราเจอคูณแปด
มาดิไปไปไปเอาหลอดไปเอาดิคูณแปดอะ
แล้วก็
ไหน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 โอ้โหไอ้สไนให้กูเล่นสไนนะถามจริง
เล่นกับ
มันอยู่นี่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 
มาดิ
ไม่ใช่ว่าตายนะนั่นไง
ไปไปไป
โฮมมาโฮมโฮมโฮมถอยมา
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันโลแล้วมันโลแล้ว
ละ
อยู่ไหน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 ไม่เห็น
โอ้โห ปลาหลอยตอนนี้ไม่นับตอนนี้ไม่นับ
นี่ไม่นับตาดีไม่นับ
เห็นแล้ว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  ตันต้าแอบตันต้าแอบตันต้าแอบ
ตาดีไม่นับ ตาดีไม่นับ
แอบอยู่แอบอยู่
ตาดีไม่นับ
ชุบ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 ดึง
ชุบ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 
ตาดีไม่นับ
มาดึงมา
ตาดีไม่นับ
ตอนนี้ไม่นับหลอยตอนนี้ไม่นับ
กูอยากตาย
ตาย
เตรียมเตรียมยิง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 
มันวิ่งอยู่ตรงศพเรา
ยิงมันยิงมัน
มันมันออกขวาออกขวาตันต้าออกขวาตันต้าขวาตันต้า
ขวาทางขวา
นั่นแหละนั่นแหละไอ้ทางร่องนั้นแหละเออเออใช่ใช่ใช่รอเลยรอเลยเดี๋ยวมันมาแน่
เฮ้ยมันอยู่ตรงศพมันอยู่ตรงศพมันอยู่ตรงศพไอ้
มันอยู่ศพเรามันอยู่ศพเรามันเอาศพเราอยู่
โฮม
ตรงไหนว่าศพโฮม
มันวิ่งเข้าทาง
ขวาหนึ่งขวาหนึ่งกับ
เออมันวิ่งเข้าทางด้านขวานั่นแหละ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 
กับศพ
พีคไปเจอเลย
นั่นไงนั่นไง
อ้าวลูกซองหมด
มา
Mission failed. We'll get them next time.
ลูกซองแม่งหมดเหรอ
เอาแล้วทำไมไม่ชักตั้งแต่แรกล่ะเฮ้ย
เอาคิดว่ามันอยู่ในรังเพลิงแล้วเว้ย
เอาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบาย
อ่า
Audio Jungle.